เชิญท่านนายกมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลครับ
ค่ะ งดงามนะคะ ค่ะ เงินรางวัลจำนวน สามพัน บาทนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศกระทงนะคะ และถ้วยนะคะของถ้วยรางวัลค่ะ
กระทงคำด้วยนะ
ไหมคะ อ่า
ไม่รู้มีกี่ล้านครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ กระทงสวยงามนะครับในในแบบฉบับของบุษบาจริงๆครับแล้วก็วัสดุธรรมชาติที่ประดิษฐ์ประดอยออกมาได้ใช้
ขอเท้านิดนึงค่ะ
ในรูปแบบก็นำ
เป็นใบตองค่ะ
ใบตองผสมกับใบไม้จากวัสดุธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นดอกไม้ที่หาได้ตามพื้นถิ่นนั่นเองนะคะ
ครับสวยงามครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ